สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแกงหน่อไม้กันนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นแกงหน่อไม้หรือแกงเห็ดกันแน่ อันนี้หน่อไม้ที่เราต้มจืดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดตามใจชอบ แล้วก็จะใส่ปลาหมึกแห้ง ก็จิ้งหรีดนะคะ อันนี้จิ้งหรีดนานะ ไม่ใช่จิ้งหรีดเลี้ยงนะ แล้วก็นี่ไง เครื่องปรุงของเรา ก็จะมีอันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแช่นะคะ แล้วก็โขลกให้ละเอียด แล้วก็หอม แล้วก็พริกแดง ปลาร้า ผงนัว น้ำตาลนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ อันนี้น้ำยะนางเดือดแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลย ค่ะ แล้วก็มาปรุงหม้อกันเลยนะคะ นี่มาใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าลูก ปลาร้าตุ้ม แล้วก็ใส่พริกกับหอมที่เราโขลกไปนะคะ อันนี้ไปใส่ทีหลัง ปลาหมึกแล้วก็จิ้งหรีดนะคะ แล้วก็ใส่ฟักทองนะคะ เพราะว่าฟักทองสุกยากกว่าตัวอื่นนะคะ พอปลาหมึกสุกแล้วเราก็มาใส่เห็ดนะคะ อันนี้คือเห็ดฟาง แล้วก็เห็ดหูหนู แล้วก็อันนี้คือเห็ดเข็มทองนะคะ แล้วแต่เราชอบว่าเห็ดอะไร ใส่หน่อไม้ลงไปด้วย อันนี้ก็ใส่บวบลงไปนะคะ พอเห็ดทุกอย่างมันสุกแล้ว เหนียวนะคะ เพิ่มความเข้มข้น เมื่อกี้เราปรุงรสแล้ว แล้วก็ใส่อันนี้นิดนึง อันนี้คือผงนัวนะคะ ใส่นิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะ ก็ อันนี้คือน้ำตาล อันนี้คือเคล็ดลับของคุณแม่เองนะคะ ก็คือว่าตัดเค็มนะคะ เพราะว่าแกงแกงลาวเนี่ยเราใส่ปลาร้าเยอะ แล้วก็ใส่ปลาหมึกด้วย มันอาจจะเค็มนิดนึง แต่เราเราใส่นิดเดียวเองนะคะ น้ำตาลใส่เพื่อตัดเค็มเพื่อลดกลมกล่อมนะคะ พอค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ชะอมนะคะ วันนี้มีใบแมงลัก วานใช้ลูกกับป๊าป๊าไปซื้อ ก็เลยไม่ได้ใบแมงลักมา อืม หอมมากเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงหน่อไม้